สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตบ้านกลางทุ่งนะครับ แต่ก็ให้ดูความเขียวของหญ้าแพงโกล่าก่อนนะครับผม ก็เกี่ยวไปให้วัวได้หลายหลายหลายวันแล้วเนาะวันละนิดวันละหน่อยสะสมให้กับมาม่าด้วยเนาะ ให้กับมาม่าหรือฟางฟางก้อนนะครับ วันนี้บ้านกลางทุ่งเรามีอะไรคืบหน้านะครับ ก็ ทำโครงมุกหน้าเนาะ ขึ้นโครงมุกหน้า ขึ้นโครงมุกหน้าใกล้ใกล้จะได้มงแล้วครับ พรุ่งนี้ก็คงจะได้มงนะครับผม ขึ้นโครงมุกหน้า เสร็จเรียบร้อย เหลือใส่แปร เหลือใส่แปรเนาะ ตอนนี้ที่ทำไมเราถึงเชื่อมเฉียงก็เรากันโยกครับกัน กันคลอน กันคลอนนะครับผม ใกล้เสร็จแล้ว ทีนี้ก็เนี่ยฝ้า ยิงฝ้ามา ฝ้ารอบนอก ก็เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ ด้านหลังเสร็จแล้วนะครับผมด้านหลังเสร็จแล้ว บ้านกลางทุ่งก็อยู่กลางทุ่งจริงๆนะครับผม เนี่ยก็มีวัวมาละมีวัวมาละ ตอนนั้นก็มีบ่อเขาทำแบบเกษตรผสมผสาน ตอนนู้นก็เกษตรผสมผสานนะครับผม เนี่ยรอบนอกรอบนอกบรรยากาศดีครับบรรยากาศดี นะครับผม ตอนนี้พรุ่งนี้ก็คงได้ขึ้น ขึ้นคงไอ้ขึ้น มง เนาะขึ้นมง ได้มงแน่นอนนะครับผม พอมงเสร็จ ก็จะเป็นการ เทพื้น เทพื้น ข้างหน้าเนี่ยให้เท่ากับตัวบ้านเนาะ ให้เท่ากับตัวบ้าน แล้วก็จะเดินไฟ เดินไฟฝัง แบบฝังบล็อกบล็อกฝัง นะครับบล็อกฝัง บล็อกฝังคือต้องเจาะปูน เจาะปูนใส่บล็อกเข้าไปนะครับ เก็บความละเอียดนะครับแล้วค่อยฉาบทีหลัง เนาะครับเนาะ ก็เป็นอะไรที่ รวดเร็วเนาะรวดเร็วไหม เนี่ยสรุปว่ายังอีกขาดหนึ่งวันได้ครบเดือนนะครับขาดอีกหนึ่งวันได้ครบเดือน นะครับ งบประมาณสองแสนเศษๆแล้วนะเนี่ย สองแสนเศษๆนี้รวมอะไรมั่งรวมอุปกรณ์ไฟนะครับอุปกรณ์ไฟเฟอร์นิเจอร์แอร์นะครับ แอร์นะครับผม เตียงนอนทุกอย่างนะครับภายในสองแสนเศษๆเนี่ย แต่ยังไม่รวมค่าช่างไม่รวมค่าอะไรนะครับผม ค่าช่างนี่ประมาณสี่สี่หมื่นห้าหมื่น นะครับผมดีไม่ดีก็แสนสองคนนะคนละแสนนะครับ ก็คาดว่า งบประมาณตั้งไว้ไม่เกินสามแสนห้านะตามหลักเนาะ คิดว่านะครับผมรวมสีรวมอะไรทุกอย่างกระบงกระเบื้องก็มีครบแล้วนะ ที่ว่าสองแสนเศษๆนี่มีกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ยังเหลือขาดปูน ปูนอีกนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรกับสีเนาะ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับพรุ่งนี้อาจจะได้มีการมุงนะครับผม รักทุกคนครับผมสวัสดีครับ